ปฏิทิน เราใช้งานปฏิทินทำอะไรบ้างเรามักจะใช้บันทึกนัดหมาย มีนัดประชุมนัดคุยงานกับลูกค้านัดกับครอบครัวกิจกรรมต่างๆนัดไปพบแพทย์งานที่ต้องส่งวันนั้นวันนี้ แบบดั้งเดิมเรามักจะใช้ปฏิทินกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานมันก็จะมีความไม่สะดวกนะถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องการตรวจสอบเวลาดูนัดหมายก็อาจจะไม่สามารถที่จะดูได้ปัจจุบันเรามี โทรศัพท์มือถืออยู่ทุกเครื่องเนี่ยที่เป็นสมาร์ทโฟนจะมีแอปที่เป็นแอปปฏิทิน เราสามารถใช้ปฏิทินเหล่านี้นะครับ เวลาใช้บนมือถือเนี่ยข้อดีก็คือถ้าเรามีการใช้ Account เดียวกันทั้งหมดกับทุกอุปกรณ์นะครับ เราสามารถที่จะ ใส่การนัดหมายที่อุปกรณ์ไหนก็ได้นะครับใส่บนคอมพิวเตอร์เปิดดูในมือถือ ใส่บน iPad เปิดดูในคอมพิวเตอร์ครับ ใช้ร่วมกันได้หมดเลย นอกจากนี้เราสามารถแบ่งปันปฏิทินกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกค้าได้เช่นกันจะได้รู้ว่าช่วงไหนที่เรายังมีเวลาว่างอยู่นัดประชุมได้ เป็นบริการที่ต้องให้ลูกค้านัดเวลามาใช้ เป็นตารางให้เขาดูว่าช่วงไหนที่ยังมี ช่องเวลาที่ว่างอยู่บ้างที่สามารถรับนัดได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใช้งานปฏิทินอิเล็กทรอนิกส์กันครับ ในการใช้งานปฏิทินการเริ่มต้นการใช้งานเหมือนกับการใช้แอปอื่นๆของ Google กดไปที่เมนูก่อน แล้วก็เลือกปฏิทิน เมื่อเปิดขึ้นมานะครับเขาก็จะแสดงภาพนะครับว่าตรงนี้ เป็นวันเวลา เดือนไหนครับด้านซ้ายเป็นเมนูที่เป็นภาพแบบทั้งเดือนครับตรงกลาง แสดง รูปแบบของสัปดาห์ซึ่งตรงนี้เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งาน เราตั้งค่าแบบไหนเปิดมาคราวหน้ามันก็จะแสดงผลแบบนั้นนะครับ ในการสร้างการนัดหมายนะครับเริ่มต้นได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มสร้าง นะครับสร้างกิจกรรม ครับ นี่เป็นชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมอะไรนะครับตั้งชื่อว่าคุย งานวิจัยละกัน ต้องการวันที่เท่าไหร่ครับนี่เป็นวันศุกร์ ตั้งว่าเวลาอะไรครับตรงนี้จะพิมพ์เป็นแมนนวลก็ได้ หรือว่าจะเลือกจากเมนูก็ได้เช่นกัน แล้วก็กดบันทึก เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ นอกจากจะเริ่มที่สร้างแล้วเราอาจจะคลิกที่ตัวปฏิทินก็ได้ คลิกไปตรงไหนก็จะมี กล่องขึ้นมาถามมันเป็นงานอะไร จัดวันเวลาไหนแล้วก็กดบันทึกก็จะได้ปฏิทิน ที่เราต้องการขึ้นมาครับ ในส่วนของการแสดงผลเราสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับจาก รูปแบบตรงนี้นะครับด้านซ้ายของเมนู หากเราต้องการดูภาพรวมของเดือนนี้ มีตารางงานวันไหนบ้างว่างไม่ว่างอย่างไรนะครับดูว่าวันไหนว่าง จะดูเป็นรายสัปดาห์นะครับตารางแต่ละวันในสัปดาห์เรียงตามเวลาหรือจะดูแค่วันที่เราสนใจ ตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้ ตามการใช้งาน ในการใช้งานปฏิทินร่วมกับผู้อื่นขอพูดเป็น2เรื่องเรื่องที่1คือการเชื้อเชิญบุคคลอื่นเข้ามาร่วมกิจกรรมที่เราสร้าง กับ2การแบ่งปันปฏิทิน ให้ผู้ร่วมงานหรือครอบครัว ทราบตารางของเราว่า ว่างหรือไม่ว่างมีกิจกรรมอะไรที่ไหนบ้างเมื่อไหร่ ผมจะขอเริ่มจากงานที่มีการนัดหมายสร้างไว้อยู่แล้ว กดปุ่มแก้ไขนี้ผมต้องการที่จะเพิ่มผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับมีเมนูอยู่แล้วนะครับก็มีรายชื่อที่เราสนใจก็กดเลือกได้เลยหรือว่าพิมพ์เพิ่มเป็น คนๆไปก็ได้เช่นกัน เมื่อเราพิมพ์ชื่อแล้วก็กดบันทึกเข้าไป ก็มีหน้าต่างมาถามว่าจะส่งอีเมลเชิญเขาหรือเปล่านะครับโดยทั่วไปเราก็มักจะกดส่ง เท่านี้นะครับตัวปฏิทินก็จะส่งอีเมลเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรม เมื่อเขาตอบรับเนี่ยก็จะแสดงผลนะครับถ้าเขา ตอบรับมานะครับก็จะขึ้นเป็นลักษณะกดบวกแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ก็อาจจะเป็นกากบาทเราก็จะทราบว่าเขาสามารถมาร่วมงานที่เราเชิญเขาได้หรือไม่ ต่อมานะครับพูดถึงเรื่องการ แชร์หรือว่าแบ่งปันปฏิทินให้กับ คนที่เราต้องการใช้ปฏิทินร่วมกันนะครับ นี่ปฏิทินของเราเนี่ยก็จะเป็นชื่อของเรานะครับอยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับกดไปที่เมนูนะครับ เมนูตั้งค่าและการแชร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษเป็น setting and sharing นะครับ มีเมนูอะไรบ้างสิทธิ์การเข้าถึง ใช้ร่วมกับบุคคลที่ระบุเราจะใช้เมนูนี้แหละ ตอนนี้นะครับเราเป็นเจ้าของนะครับเราต้องการเพิ่มใครเข้ามาเห็นปฏิทินเราบ้าง นี่ผมลองเพิ่มบุคคลดู พิมพ์เป็นชื่ออีเมลของเขาก็ได้นะครับถ้าไม่มี list ให้อยู่นี่สิทธิ์จะมีอะไรบ้างนะครับ แสดงเฉพาะข้อมูลว่างไม่ว่างนะครับถ้าเราไม่ได้สนิทอะไรกันมากต้องการให้เขาทราบว่าว่างหรือไม่ว่างเท่านั้นจะขอนัดหมายได้ก็ใช้แบบว่างไม่ว่าง ถ้าให้รู้ว่าทำอะไรเมื่อไหร่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานให้ดูรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมด ถ้าเป็นคนที่เรามอบหมายให้ดูตารางของเราอาจจะเรียกว่าเป็นแบบให้ แก้ไขกิจกรรมได้ด้วยอาจจะเป็นเลขานุการอาจจะช่วย ดูแลกิจกรรมของผู้บริหาร อันที่4เนี่ยก็คือ ได้ทั้งแก้ไขแล้วก็จัดการการแชร์ คือคนนั้นมีสิทธิ์แชร์ปฏิทินของเราต่อไปด้วย อันนี้ก็ เลือกใช้นะครับตามความต้องการนะครับ กดสิทธิ์ที่เรามอบหมายให้กดส่ง เท่านี้นะครับปฏิทินของเราเนี่ยก็จะไปปรากฏอยู่ใน ตัวปฏิทินของคนที่เราแบ่งปันให้แล้วครับ